กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกลับมาพบกับ Overwatch Center Point by 2noobs นะครับวันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องที่มีการปรับตัวละครใน PTR นะครับ ก็เริ่มต้นจาก Roadhog เรามาคุยเรื่อง D.Va แล้วก็ Sombra แล้วก็ Ana นะครับครับ เริ่มจาก Roadhog นะครับ Hook 2.0 ทีมงานต้องการปรับการ hook ให้มันดีขึ้นผมมองว่ามัน buff หน่อยๆ nerf นิดๆนะฮะ พูดถึงปัญหาปัจจุบันก่อนปัญหาข้อแรกคือการ hook ของตัวละครเนี่ยแบบเรา hook ไปที่ Ana เนี่ยมันจะมีระยะห่างผิดปกตินะครับถ้าคนไม่เล่น Roadhog ก็จะไม่รู้หรอกว่า มันจะห่างกว่าตัวอื่นทำให้ยิงครั้งเดียวไม่ตายนะครับ ก็ Hook 2.0 ก็แก้ปัญหานี้นะครับว่าเวลาเรา hook แล้วเนี่ยตัวนี้เข้ามาชิด Roadhog เลยนัดเดียวตายแน่นอนนะฮะซึ่ง patch ปัจจุบันเนี่ยโหมันจะทำให้เข้าใกล้มากต้องแบบ hook เสร็จต้องมีกดเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วยิงนะฮะซึ่งมันจะยากสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Roadhog นะครับต้องหัดนิดนึง ก็จะดีขึ้นสำหรับ Roadhog ในกรณี 2คือ hook นะในปัจจุบันเนี่ย hook แล้วบางทีตัวละครมันลอยไปนู่นลอยมานี่ไม่อยู่ตรงหน้าอะไรเงี้ยซึ่งอันใหม่เนี่ยมันดีขึ้นที่ว่าพอ hook แล้วเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงหน้าเลยนะครับก็ดีมากๆสำหรับคนที่เล่น Roadhog นะฮะ แล้วอันที่คนถกเถียงมามากเลยว่า patch ปัจจุบัน hook คนที่เข้าไปอยู่หลังกำแพงก็คือแบบตอนแรกมันก็อยู่ปิ่มๆกำแพงนั่นแหละแต่พอเข้าไปหลังกำแพงแล้วยัง hook กลับออกมาได้เนี่ยซึ่งคนที่ไม่ได้เล่น Roadhog ก็โวยวายไงโหขี้โกงอะไรเงี้ยทำไม Roadhog ทำแบบนี้ได้อะไรเงี้ยก็ปรับแล้วนะครับว่าถ้าสมมติว่า hook ออกไปแล้วแล้วคุณสามารถเข้าไปหลังกำแพงได้ทันเนี่ยไอ้ hook เนี่ยมันก็จะหลุดนะครับแล้วส่วน การปรับอย่างอื่นก็คือตอนที่ปรับใหม่ๆเนี่ย Roadhog ก็จะมีปัญหาว่าจะเห็นคลิปเยอะแยะในกลุ่มเนาะที่แบบมี Lucio หลบอยู่หลังเสาแล้วก็เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาแล้ว Roadhog hook ไม่ได้นะครับหรือ hook แล้วไม่ติดเนี่ยอันใหม่ล่าสุดอาทิตย์นี้เขาปรับแล้วว่า hook แบบที่อยู่หลังวัตถุแคบๆเนี่ยสามารถ hook ได้หรือว่าเลื่อมออกมาจากกำแพงหน่อยนึงเนี่ยก็ hook ได้นะครับแล้วการ hook เนี่ยเวลา hook มันจะติด stun ใช่ไหมแล้วตัวละครก็จะเคลื่อนที่ช้าเลยแม้กระทั่งการโดดขึ้นลงอะไรเงี้ยก็จะช้าทำให้พอ hook แล้วเนี่ยก็จะหนีเข้ากำแพงได้ยากขึ้นนะฮะผมมองว่าดีมากเลยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยตอนที่พอลงใหม่ๆใน PTR เลยเนี่ยพอ hook เสร็จปุ๊บคนวิ่งเข้ากำแพงอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ hook หลุดแล้วทำให้ Roadhog นี่สู้กับใครที่ยืนอยู่ข้างกำแพงเนี่ยลำบากมากนะฮะก็ถือว่าเป็นการปรับที่ดีนะครับซึ่งผมมองว่า Roadhog มันค่อนข้าง balance แล้วล่ะก็คือเล่นง่ายมากขึ้นแล้วก็ hook ได้แฟร์ขึ้นสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น Roadhog นะฮะของ D.Va นะครับก็คือลดเกราะเพิ่มเนื้อเข้ามานะครับก็คือเกราะเหลือ200นะครับจาก400แล้วก็เนื้อเป็น400จาก200นะครับก็การปรับก็คือเกราะเนี่ยมันจะดูดพลังโจมตีเนี่ย5นะฮะต่อนัดเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกราะน้อยก็อึดน้อยลงนะฮะผลกระทบของการปรับการลดเกราะนั่นเองแล้วก็ปืนนะครับจาก damage จาก3เหลือ2นะครับต่อกระสุนต่อนัดนะแล้วก็เพิ่มกระสุนจาก8เป็น11นะฮะก็เขาบอกว่าจะให้ยิงแล้วไอ้พลังโจมตีที่ทำได้ของ D.Va เนี่ยคงที่มากขึ้น ซึ่งการปรับของอันเนี้ยจะส่งผลให้ว่าถ้า patch PTR เนี่ยเอาไปลงในเซิร์ฟเวอร์จริงๆแล้วเนี่ยทำให้คนเลิกคิดเล่น D.Va นะครับเพราะว่ามันไม่อึดละพอเจอ Reaper หรือเจอ Roadhog อะไรเงี้ยยิงไม่กี่ที D.Va ก็หุ่นระเบิดแล้วนะฮะอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยคือ Ana นะครับว่าทุกคนบ่นโอ้โห meta นี้มีแต่แท้งมีแต่แท้งนะครับก็สาเหตุก็คือตัว Ana นั่นเองนะฮะ ก็มีการปรับนะครับ Biotic Grenade ปกติปาปุ๊บเพื่อนเราจะเพิ่ม buff เพิ่มเลือดนะครับ 100%ครับ ก็ปรับเหลือ 50%นะฮะ แล้วก็ระยะเวลาของระเบิดปรับเหลือจาก 5 วิเหลือ 4 วินะครับ นี่เขาเพิ่งปรับล่าสุดเลยนะระยะเวลาของระเบิดนะฮะ meta ที่เป็น 4 แท้ง 3 แท้งก็จะเริ่มหมดไปนะครับสำหรับผลกระทบของการปรับครั้งนี้นะฮะตัวสุดท้ายก็คือ Sombra นะครับ ก็ทีมงานก็มีการปรับอีกแล้วก็บอกว่าเฮ้ยโหไม่ค่อยมีใคร hack กันเลยก็คือของปัจจุบันเนี่ยมันนานมากนะครับแล้ว cooldown ก็นานนะครับทำให้ hack ได้น้อยลงทีมงานก็เลยปรับว่า hack เนี่ยจาก 1 วิเหลือ 0.8 นะก็คือเข้าไปอยู่ข้างหลังศัตรูแล้วก็ hack ได้เร็วขึ้น ข้อที่ 2 ก็คือcooldown นะครับลดลงจาก 12 เหลือ 8 นะครับผลกระทบของการปรับก็คือ Sombra นี่ hack กระจายครับระวังได้เลย Sombra อยู่ในทีมฝั่งตรงข้ามนี่คุณโดน hack โลหงโลหายแบบว่า hack กันกระจายแน่นอนครับเพราะมัน 1 ก็คือความเร็วเยอะขึ้น 2 แล้ว cooldown เร็วขึ้นนะครับเพราะ health pack นี่ก็โดน hack กันทุกที่แน่นอนนะฮะซึ่งผมมองว่ามันก็ดูโอเคนะครับให้ Sombra ดูมีประโยชน์มากขึ้นอ่ะแต่ก่อนมันแบบคือมันยิงก็ไม่ได้แรงมากอะไรเงี้ยแล้ว hack คนอื่นก็ไม่ได้มันก็ ไม่รู้จะเอามาทำอะไรอะไรเงี้ยครับก็ทำให้รู้สึกว่า Sombra น่าเล่นมากขึ้นครับโดยสรุปตัวอื่นที่ไม่เกี่ยวกับ 4 ตัวนี้นะฮะสำหรับในการปรับผมมองว่าคนที่ได้ประโยชน์สุดๆก็คือหนึ่งแต่เห็นชัดก็คือ Reaper นะครับเพราะว่า Reaper ฆ่าD.Va ได้แล้วนะฮะก็เป็นจุดประสงค์ของทีมงานนั่นแหละครับทีมงานพัฒนานะครับมองว่าReaper มันควรฆ่าแทงได้ทุกตัวนะไม่ใช่แบบมีเว้นไว้ตัวหนึ่งคือ D.Va อะไรอย่างงี้ซึ่ง Reaper ก็จะกลับมาใน meta คือจะมีคนเริ่มใช้มากขึ้นนะฮะเพราะว่ามันถ้าสมมติฝั่งตรงข้ามใช้แทง3-4 ตัวอย่างเงี้ย Reaper มาปุ๊บเก็บได้ทุกตัวแล้วนะฮะข้อที่ 2 เลยที่ทำให้คนหนึงเด่นขึ้นมากๆครับซึ่งผมมองว่าทำให้เขา OP ไปเลยก็คือคุณลุง Soldier 76 นะฮะปัจจุบันเนี่ย Soldier ยิงแรงมากๆนะฮะแล้วตัวที่เอามา counter Soldier อย่าง D.Va เนี่ยกลายเป็นว่าโดนปรับเกราะลดลงทำให้ 1-1 ยากขึ้นก็คือ D.Va ไม่ค่อยอึดแล้ว มันก็อาจจะไม่น่าใช้ฮะทำให้ Soldier เนี่ยจากแต่ก่อนที่มี D.Va คอยมาคุมเนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีตัวอื่นที่จะมาคุมตัว Soldier ได้แล้วนะฮะ Soldier 76 ก็จะโดดเด่นขึ้นอย่างมากเลยนะครับนี่ครับเป็นบทสรุปสำหรับ PTR อันนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้สรุปมาให้หมดแล้วนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราครับ